เริ่มแล้วครับ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ We do we don't understand ครับผ
Don't understand
ม
ก็
เราไม่เข้าใจเราอยากเข้าใจนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในรายการอะไรครับผม
เอ ไอ ใบ้หวยครับ เรามาสัปดาห์ที่เรามารอบที่สิบเจ็ดแล้วครับ
อี พี อะไรฮะ โอ้เราแทงหวยมาสิบเจ็ดรอบแล้วครับ
ครับ ตอนนี้เอไอก็เพิ่ม
ผลประกอบการเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
โอ้ ถ้าใครตามนี่ถือว่าห่อเหี่ยวได้เลยครับ เก้าตัวของเราไม่ถูกเลยครับคุณวิน รอบที่ผ่านมา ไม่ว่าจะรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้าผมตรวจแล้วไม่มีถูกเลยครับ
โอ้ เป็นอะไรที่เป็นหนึ่งในตัวที่กระตุ้นแรงบันดาลใจในครั้งถัดไปของพวกเรานะครับผมอ่ะต้องบอกอย่างนี้
ครับ
อ่า โอเค เราก็ไม่ยอมแพ้เหมือนเดิม เราจะใช้ เอ ไอ ทั้งหมดกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวนี้ในการทำนายงวดของ
เก้าเก้าตัวครับ
สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ อ่า
เออวันที่หนึ่งหรือเปล่าครับ
นี่ ให้ดูหน้าตาก่อนแล้วผมไปนะฮะ
เออมัน มันต้องเป็นวันที่สิบหกป่ะครับ ไม่ใช่สามสิบเอ็ด
อ๋อขออภัยผมวันที่ สิบหกตุลาคมผมขออภัยฮะ
ครับ ใช่ครับ
โอเค มา เริ่มจาก ChatGPT ก่อนเลย อ่ะเขาให้มาครับผม หกสองสี่ หนึ่งเก้าเจ็ด ต่อท้าย เจ็ดเก้า เจ็ดมาอีกแล้วนะฮะผมงวดที่แล้วเนี่ยเขาก็แอบให้เจ็ดเหมือนกัน เป็นไปได้ครับผม
อืม
ห้าเจ็ดสอง เก้าหนึ่งแปด สองตัวท้าย แปดห้า อืม เป็นไปได้อะผมเห็นมาค่อนข้างหลายรอบหน่อยนะ เลขแปดห้า เพราะว่าครั้งที่แล้วก็เคยมีโชว์แบบสลับหน้าหลังอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
พิฟตี้ ห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสอง กับสองตัวท้าย ศูนย์หก ดิฟซีศูนย์เจ็ดเจ็ด แปดสี่หก สองตัวเจ็ดเจ็ด
อ่าเจ็ดเจ็ดนี่เพิ่งออกป่ะครับ
อืม เจ็ดเจ็ด ใช่ครับ เพิ่งออก เราเอาเปลี่ยนตัวเลขไหมฮะ
ครับ ผมว่าน่าจะเจ็ดซ้ำนี่โอกาสมันน้อยมากเลยนะครับ
อืม โอเคครับผม ไม่เอาเจ็ดเจ็ด อ่า ลองแล้วดิฟซีจะตอบมาว่าอะไรเขาจะมีการ thinking นะนะครับ เจ็ดเจ็ด หรือ สี่เก้า หรือสามารถเป็น สี่เก้า เช่น สอง กับ หก โอเค ระหว่างรอครับผม ออกมาแล้วเหรอ อ่า เอาให้มาเป็น สี่สิบเก้า แทนนะครับผม
เออสี่เก้านี่เขาเอาเจ็ดคูณเจ็ดป่ะครับ
อ่ะโอเคต่อมา น่าจะสี่เจ็ดสี่เก้าไหม
เขาเขาคิดจะเจ็ดคูณเจ็ดหรือเปล่า แต่ก็ถือว่าเป็นความคิดที่
เนี่ย
ดีๆกว่าเจ็ดเจ็ดอะครับ
อ่ะ โอเค โอเค ต่อมาผม คิมิไอครับผม สามสี่แปด ห้าเก้าสอง แล้วก็ส่งสุดท้าย เจ็ดสาม ครับ
อืม
โอเคครับผม แปดหกเจ็ดสามสองสี่ สองสุดท้ายเก้าแปด
เก้าแปด อืม
เขายังคงมีความคิดซ้ำๆเหมือนเดิมนะครับว่า ปีย้อนหลังรูปแบบซ้ำกระจายเลขคู่เลขคี่ เลขคู่เลขคี่มาอีกแล้ว
อืม เทคนิคเยอะครับ
ครั้งที่แล้วเหมือนเราจะเจอ
เทค
แซด เอ ไอ ใช่ไหมครับ ที่คำนวณเลขคู่เลขคี่
ครับ
โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันผมสองล็อกครับผมสองหนึ่งสามสามศูนย์แปดตรงท้ายเก้าแปดอืม
เก้าแปด เหมือนกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
มีความเป็นไปได้นะครับเนี่ย
โอเค เอ่อเมตาไอผมแปดห้าสามสองหนึ่งเก้าลงท้ายสี่เจ็ดผมห้าสี่เจ็ดอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้
สี่เก้า
สี่สี่ไม่ใช่สี่เก้าเออท้ายผมเป็นของ
อ้าว
แซด เอ ไอ นะครับ
นี่เขามีให้แบบ
ก็ แบบมี layer
มีวิธีคิดเยอะ
นี่ฮะ
ขี้ขี้คู่คู่ขี้ขี้
เดี๋ยวเราคุยนี้เดี๋ยวเราบอกเลยก่อนฮะเออ แซด เอ ไอ ผมแปดสามเจ็ดสองเก้าสี่สองตัวท้ายสี่หกนะครับอ่ะขอแวะมาดูหลักการหน่อยเนี่ยเขามีหลักการนะคุณบอกว่ารางวัลที่หนึ่งอ่ะมันพบรูปแบบซ้ำเป็นคู่ขี้ขี้คู่ขี้ขี้เขาเรียกเป็นคู่ขี้ขี้คู่ขี้คู่
แล้วก็มีสูงต่ำด้วยนะครับ
ให้ผมพูดถูกไหมนะอ่าสองตัวท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นเลขคู่ซะด้วยจริงไหมครับผมขออนุญาตฮะเอาสถิติดูดูสักครู่นะครับ
เออคู่ เอ้ย ไม่คู่ ไม่คู่ คู่
ที่หนึ่งที่สอง
ไม่มีคู่คู่คู่เลยครับ
ที่สาม เอ่อ
เขาเอาสถิติจากไหนเนี่ย
นั่นสิ นั่นสิสถิติสถิติของเราตรงกันหรือเปล่าโอเคไม่เป็นไรครับผม
แต่เราเชื่อ เชื่อ เอ ไอ ครับ เราอย่าไปเถียง
เราลองเชื่อดูครับผมสิบสี่สิบเก้าปึ๊บอ่าเรามาดูหน้าต่อหน้าจอจอภาพรวมเราดีกว่านะครับ
อ่าด้านล่างด้านล่าง สิบหกสิบหก
ปึ๊บอ่าระเบียบขั้นต้นสดนะฮะเพราะว่าเตรียมงานเตรียมงานไม่ทันครับผมงานที่แปลว่าพวกเราสองคนครับ
ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นคุณวินที่เตรียมแหละครับ
โอเค โอเคครับผมมาเริ่มเลยนะครับเอ่อ ChatGPT ครับผมหกสองสี่หนึ่งเก้าเจ็ด Gemini ห้าเจ็ดสองเก้าหนึ่งแปด Perplexity ห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสอง DeepSeek ศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดสี่หก พี ไอ สามสี่แปดห้าเก้าสอง Copilot แปดหกเจ็ดสามสองสี่ Grok สองหนึ่งสามสามศูนย์แปด Meta เอ ไอ แปดห้าสามสองหนึ่งเก้าและ แซด เอ ไอ แปดสามเจ็ดสองเก้าสี่ครับ
มาที่เลขสองตัวกันบ้างนะครับ ChatGPT ให้ เจ็ดสิบเก้า ครับ Gemini ให้ แปดสิบห้า ครับ Perplexity ให้ ศูนย์หก ครับ DeepSeek ให้ สี่สิบเก้า ครับ Kimi เอ ไอ ให้ เจ็ดสิบสาม Copilot ให้ เก้าสิบแปด Grok ก็ให้ เก้าสิบแปด ครับ Meta เอ ไอ ให้ สี่สิบเจ็ด แซด เอ ไอ ให้ แปดสิบหก ครับ เขามีหลักการคือคู่ๆนะครับ
อืมผมสนใจดีมากเลยครับผม
เราอยากรู้ว่าก๊อกไอ้ แซด เอ ไอ เนี่ยจะแบบมีหลักการอย่างนี้จะถูกไหมครับ ก็ถ้าถูกก็
ใช่ครับผม
ก็เราจะต้องพิจารณาว่า แซด เอ ไอ เขามีหลักการที่ถูกต้องนะครับ
อ่าอันนี้ผมแอบแวะหน่อยพอดีว่าผมไม่เห็นโมเดล เอ ไอ แต่ละตัวอัปเดตมาเนาะตอนนี้ Grok อ่ะต่อเป็นโมเดลที่ search ได้เก่งที่สุดแล้วครับตอนนี้ก็เลย
จริงเหรอครับ
ผมก็แอบคาดหวังนิดนึงนะครับของ Grok
เก่ง search search เก่งกว่า Gemini เหรอครับ
ตอนนี้ search เก่งที่สุดครับผม
โอ้โห
นะผมขอลองไปทดสอบตัวของ Copilot หน่อยเก้าแปด เก้าแปดโอเคเยียนนะฮะเราไม่ได้ซ้ำเพราะว่าเราผิดพลาดนะฮะมันให้เลขซ้ำมาจริงครับผม
อืม ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อยากให้เราทำ เอ ไอ ตัวไหนเพิ่ม เป็น สิบ ตัว ยี่สิบ ตัวก็พิมพ์บอกเรามาครับ แต่ถ้าเป็น เอ ไอ ที่ใช้ตังก็อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยนะครับ กระเป๋าเราเริ่มแห้งแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
อ่า วันนี้ก็
โอเค
ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ